ผมอ่ะ กะละเลงต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
ไทยหน้าไป 200,000 ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะ
บ้านแว่นอริญรดา อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลภูผาม่านฝั่งประตูทางออกติดร้านอาหารครัวคุณตุ๊ก
วันแหอยู่กลางแดดวันจังได้กระบอแตกผมอ่ะ
จัดโปรโมชั่นพิเศษ
เมื่อบ้านย้ำเขาแรงบัดสุดท้ายมีแตะปนแมงแข็ง
แว่นตาฟรีแว่นตาฟรีฟังไม่ผิดครับแว่นตาฟรี
โอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัวยายปูตัวกับแตงกวา
กรอบพร้อมเลนส์เริ่มต้น
มันเกิดสมกันตัวจากบักตัวหรือว่าแตงกวา
290บาท กรอบแว่นตาลดสูงสุด
โอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัวยายปูบักตัวกับแตงกวา
70%เลนส์แว่นตาลด
มันกระสมกันตัว
50% มีปัญหาทางสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น
จากบักตัวหรือว่าแตงกวา ตั้งแต่เช้าฮอดแลงกูบักแตงเมื่อบ้านก็ได้กินปนแข้ง
สายตายาว สายตาเอียง
พ่อตกแรงคือส่งบ่มีแห้งเมียนอนอยู่ข้างจักไผมันมาลักแทงมื้อนั้นตำบักฮวงใส่กระปูตำไปตำมาเด่นเขาตากูก็เลยไปเฮ็ดทอดปลาทู
แพ้แสงเชิญแวะและเรียกใช้เราแว่นตาบ้านแว่นอริญรดาเปิดให้บริการแล้วนะครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลภูผาม่าน
ไทยหน้าเบิด200,000ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะ วันแหอยู่กลางแดดวันจังได้กระบอแตกผมอ่ะ เมื่อบ้านย้ำเขาแรงบัดสุดท้ายมีแตะปนแมงแข็ง